เงี้ยหลอกกูเงี้ย ไม่หลอก เอาครับเอาครับ อุ้ย อุ้ยเอาครับอุ้ยเอาครับ อุ้ยอุ้ยนี่ครับอุ้ยเป็นไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้
ยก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 เลยยก นะหมานมากครับเหลือเสียยุนะครับวันนี้ก็ได้2ตัวแล้วครับ ก็ปรากฏครึ่งโล1ตัวครับแล้วก็
โอก
ไอโกกใส่อะไรวะเนี่ย
ใช้รู้ ครับ
เอ๊ะเป็นไง รู้เรื่อง
หมานครับหมานหมานครับ
มาเลยครับไอ้แล้ว
หมายนี้สุดยอด
ไอ้เสื้อชุดนี้นี่ทีมงานช่างแจ่มเหรอครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอ้ทีมงานช่างแจ่มชัยนาท
ทางแจมชัยนาทครับ
โอ้เขารับสร้างบ้านใช่ไหมครับ
โอ้โหเขาแจกเสื้อมาดิ
โอ้แล้วก็สร้างบ้าน
ก็สร้างบ้านบริเวณชัยนาทอินบุรีสิงห์บุรีครับ
โอ้ครับผมโอเครู้เรื่อง
ได้หมด